เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยายังรุ่งเรืองเป็นราชธานีอยู่นั้น พระนครแห่งนี้มีผู้คนเข้ามาติดต่อค้าขายตั้งหลักแหล่งถิ่นฐานบ้านเรือนหลายชาติหลายภาษา จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าศูนย์กลางการค้านานาชาติแห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์ ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองยังดีนี้เอง ขุนนางผู้หนึ่งในราชสกุลเก่าแก่ที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าแม่วัดดุสิตมารดาเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน แต่แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนามว่าทองดี รับราชการเป็นสมินตราในกรมมหาดไทย มีบรรดาศักดิ์เป็นพระอักษรสุนทร ได้สมรสกับบุตรีคหบดีนามว่าดาวเรืองหรือหยก แล้วมาตั้งนิวาสถานณย่านบ้านจีนหลังป้อมเพชร ทั้งสองท่านนี้คือพระชนกพระชนนีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระชนกนั้นภายหลังทรงสถาปนาพระบรมอัฐิขึ้นเป็นสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ที่นิวาสถานเดิมมีพระอารามทรงสร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ได้รับการปฏิสังขรณ์เป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามตามความหมายในพระนามพระชนกพระชนนีว่าวัดสุวรรณดาราราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีพระนามเดิมว่าทองด้วง เสด็จพระราชสมภพในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 ครั้งทรงรับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยามรินทร์ ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ไปดำรงตำแหน่งหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรี ได้สมรสกับธิดาเศรษฐีชาวบางช้างเมืองสมุทรสงครามนามว่านาค เมื่อพระชนมายุ 32 พรรษา ได้เข้ารับราชการสมัยกรุงธนบุรีในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รับตำแหน่งพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา ทรงรับหน้าที่ไปทำศึกสงครามปราบปรามอริราชศัตรูสร้างความมั่นคงแก่พระนครตลอดรัชกาล ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เลื่อนขึ้นเป็น พระยาอภัยรณฤทธิ์ เจ้าพระยาจักรีและสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตามลำดับ ขณะที่พำนักณกรุงธนบุรีได้ทรงตั้งบ้านเรือนอยู่ในกำแพงพระนครตรงปากคลองมอนจนถึงตอนเหนือวัดบางหว้าใหญ่คือวัดประคังโคสิตารามในเวลาต่อมา นิวาสถานเดิมนี้ปรากฏคำเรียกในพระราชพงศาวดารว่าบ้านหลวงที่วังเดิมบ้าง พระราชนิเวศบ้าง ภายหลังเมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วทรงสถาปนาพระอารามในที่เคยประทับตามราชประเพณี พระราชทานนามมีความหมายบอกความเป็นมาแต่เดิมว่าวัดวงมูล ส่วนเรือนที่ประทับโปรดให้ย้ายไปปลูกถวายวัดประคังโคสิตารามเป็นเสนาสนะพระสงฆ์ ต่อมาโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรเป็นแม่กองทรงอำนวยการปฏิสังขรณ์เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎก เรียกกันมาว่าหอไตรวัดระฆัง มีลักษณะเป็นเรือนไทยสามหลังแฝด ฝาปะกล บานประตูแกะสลักลวดลายกระหนกเครือเถาเขียนลายรดน้ำปิดทอง ผนังด้านในเขียนภาพเรื่องรามเกียรติ์ฝีมือพระอาจารย์นาค ครูช่างมีชื่อครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัดสุวรรณดารารามที่กรุงเก่า วัดวงมูล และหอไตรวัดประคังที่กรุงธนบุรี นับเป็นพระบรมราชานุสรณ์เนื่องในพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก่อนเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ณกรุงรัตนโกสินทร์